อัปเดตเยียวยาบัตรทอง แปดแสนคน สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม เวลาเที่ยงคืน ห้า นาทีนะคะ อัปเดตขั้นตอนตรวจสอบใช้สิทธิ์คลินิกโรงพยาบาลเอกชนถูกยกยกเลิกสัญญาบัตรทองนะคะ อัปเดตขั้นตอนตรวจสอบใช้สิทธิ์กรณีคลินิกโรงพยาบาลเอกชนถูกยกเลิกสัญญาบัตรทองได้ที่นี่นะคะ จากกรณีที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ตรวจสอบพบความผิดปกติการเบิกจ่ายค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคของคลินิกชุมชนโรงพยาบาลเอกชนจากเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพร้อมแจ้งความดำเนินคดีการทุจริตทั้งทางแพ่งและอาญาไปแล้วจำนวน แปดสิบสอง แห่ง และอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีก หนึ่งร้อย กว่าคลินิก ส่งผลให้ผู้ป่วยบัตรทองประมาณ แปดแสน ราย ได้รับผลกระทบในจำนวนที่มีผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาได้รับยาอย่างต่อเนื่องประมาณ หนึ่งแสน รายนั้น เรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันต่อนะคะ เบื้องต้น สปสช.ได้แก้ไขปัญหาโดยจัดหาหน่วยงานบริการทดแทน และได้รับความร่วมมือจากกรุงเทพมหานคร ให้ผู้ป่วยเข้าไปรับยารักษาโรค ศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง หกสิบเก้า แห่งในสังกัดกรุงเทพมหานคร ได้ทันทีโดยไม่ต้องมีใบส่งตัวนะคะสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาอยู่ในคลินิกโรงพยาบาลเอกชนที่ถูกยกเลิก สามารถตรวจสอบขั้นตอนใช้สิทธิ์ได้ตามขั้นตอนต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการที่ออกจากโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวแม่ไก่จะเอาเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปให้นะคะ สอง ผู้ที่ได้รับผลกระทบสามารถเข้ารับบริการที่คลินิก ศูนย์บริการสาธารณสุข โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้าน ที่เข้าร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพได้ก่อนนะคะ สาม กลุ่มผู้ป่วยเร่งด่วนที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาต่อเนื่อง สปสช.ประสานส่งตัวแล้ว สี่ กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มมีนัดผ่าตัด กลุ่มที่สอง อายุครรภ์เกิน สามสิบสอง สัปดาห์ กลุ่มที่สาม กลุ่มรับเคมีบำบัด กลุ่มที่สี่ กลุ่มรับผู้ป่วยฟอกไตนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ผู้ที่อยู่ระหว่างนอนรักษาในโรงพยาบาลที่ถูกยกเลิกสัญญาสามารถใช้สิทธิ์รักษาต่อเนื่องจนกว่าแพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้านไปพักฟื้นที่บ้าน ห้า ผู้ป่วยที่มีหนังสือส่งตัวที่ออกให้จากหน่วยบริการที่ถูกยกเลิกสัญญาท่านสามารถเข้ารับการรักษากับโรงพยาบาลที่ได้รับการส่งต่อได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่หก ผู้ป่วยเรื้อรังเช่นเบาหวาน ความดัน และหัวใจ ให้นำซองยาเดิมไปให้หน่วยบริการแห่งใหม่เพื่อรับการรักษาต่อเนื่องสำหรับหน่วยบริการนะคะ เพิ่นก็วงเล็บคือศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ สามารถสืบค้นประวัติการรักษาได้โดยยืนยันตนเองผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ อันนี้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันหัวใจเนาะจ้ะเนาะ ให้นำซองยาเดิมไปนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด เอกสารประกอบการใช้สิทธิ์คือบัตรประจำตัวประชาชน หากเป็นเด็กให้ใช้สูติบัตรก็คือใบเกิดนะจ๊ะเนาะ โดยแจ้งกับหน่วยบริการที่รับการรักษากว่า เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากกรณีหน่วยบริการที่ถูกยกเลิกสัญญานะคะ ต่อไปข้อที่แปด สำหรับหน่วยงานที่ให้บริการกับประชาชนกลุ่มดังกล่าว สามารถเรียกเก็บค่าบริการสาธารณสุขที่สปสช.เป็นกรณีสิทธิ์ว่าง ทั้งนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หรือจะโทรไปถามก่อนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สายด่วนสปสช.ก็คือ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แม่ไก่ย้ำอีกทีนึงนะคะ เบอร์โทรสปสช.
หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ที่มาก็ขอขอบคุณที่มานะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.นะคะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้นำข่าวความคืบหน้าอัปเดตข่าวต่างๆ มานำเสนอนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ